สวัสดี นี่คือนิทานก่อนนอน และเราไปดูกันดีกว่านะคะว่า วันนี้นิทานก่อนนอนจะชื่อเรื่องว่าอะไร นิทานเรื่องนี้ชื่อว่า หมูสามตัวกับหมาป่าหนึ่งตัวนะ ก่อนที่เราจะไปรับชม อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งให้เราด้วยเย้ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีหมู่บ้านอันแสนอบอุ่น มีลูกหมูสามตัว อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข เป็นพี่น้องกัน มีพี่คนโต คนกลางแล้วก็น้องคนเล็กด้วย ทั้งสามคนอยู่ในที่ที่มีแต่พื้นที่ ที่มีแต่ต้นไม้เต็มไปหมดเลย แล้วก็มีภูเขาด้วย แต่อยู่มาวันหนึ่งก็รู้สึกว่า วันนี้เราจะต้องออกไปหาอาหารอีกแล้ว แต่ว่า บรรยากาศไม่ค่อยจะดีนะสิ จู่ๆก็ มีหมาป่าตัวหนึ่งเดินเข้ามาใกล้ๆหมู่บ้านกำลังมองหาอาหารที่น่าทานอยู่ หลังจากนั้น หมาป่าก็หันไปเห็นหมูสามตัว กำลังทำอะไรอยู่ไม่รู้ในป่านะ ช่างน่ากินซะจริงๆเลย ลูกหมูสามตัวรู้สึกเหมือนจะได้ยินใครพูดอะไรก็ไม่รู้อยู่อีกฟากหนึ่ง ก็เลยรีบกลับบ้านกันดีกว่า ทันใดนั้น ลูกหมูทั้งสามตัวรู้สึกไม่ปลอดภัยก็เลยหาไม้และกองฟาง มาปิดประตูบ้าน และลูกหมูตัวสุดท้ายก็เป็นคนเอาเอาไม้มาปิดที่ ปล่องควัน ทั้งสามก็แอบอยู่ในบ้านและจังหวะนั้นหมาป่าก็เดินมาพอดี พวกแกอยู่ในนี้กันเหรอ <laughs> ฉันจะต้องเข้าไปให้ได้ ออกมาเดี๋ยวนี้นะลูกหมูสามตัว ลูกหมูได้ยินดังนั้นแล้วก็ ตอบกลับไปว่า ไม่มีใครอยู่หรอกนะ เธอแน่ใจแล้วว่าไม่มีใครอยู่ในบ้าน และจะมีเสียงอะไรตอบกลับมาได้ยังไง <laughs> เอาเป็นว่าไม่มีใครอยู่ในนี้นะกันรีบบอกไปรีบบอกไปไกลเลย ดังนั้น หมาป่าจึงใช้ ลมเป่าบ้าน สุดแรงเลยทำให้กองฟางปลิวหายไป โอ้ยรู้สึกว่าเราอยู่ไม่ได้แล้วนะน้องหมู ทำยังไงกันดี นั่นเนี่ยเราจะต้องยืนบังไม้กันนะ โอเค เดี๋ยวฉันจะยืนบังไม้ให้ แกคิดว่าแกจะ กันฉันได้อย่างนั้นน่ะเหรอเป็นไปไม่ได้หรอกนะ หลังจากนั้นลูกหมูก็ เอาตัวบังไม้หน้าประตูเอาไว้ แต่ว่าก็กันไม่ได้นะสิเจ้าหมาป่ามันมีพละกำลังเต็มไปหมดเลย หลังจากนั้น ประตูก็เริ่มจะพังแล้วสิ หมูก็เลยคิดทางแผนอื่น น้องๆรีบลงไปชั้นใต้ดินกันเถอะ ลงไปทางนี้กัน หลังจากนั้นลูกหมูก็ลงไปในใต้ถุนบ้านและเอาไม้ปิดเอาไว้ เจ้าลูกหมูหายไปไหนกันหมดเนี่ยเฮ้ย หายไปไหนกันนะออกมาได้เลย น้องหมูกำลังจะพูดเลยแต่ว่า พี่ชายก็บอกว่าอย่าส่งเสียงดังนะไม่งั้นเราจะตายกันหมด หลังจากนั้นหมาป่าก็ หายตัวไปและ ได้ไปแจ้งข่าวให้ท่านผู้ใหญ่ทราบ ผู้ใหญ่ในบ้านก็บอกรู้แล้วทีนี้จะได้ทำกับดัก ดักเจ้าหมาป่าเอาไว้ ในครั้งที่กลับมาอีกครั้งหนึ่ง สุดท้ายแล้ว ไม่นาน เจ้าหมาป่าก็ถูกจับได้ เรื่องนี้ก็จบเพียงแค่นี้